สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไข่นะคะ เราใส่ไข่ไม่มีหมูนะคะ มีไข่นะคะ มีบะหมี่นะคะ แล้วก็มีผักนะคะ เราใส่ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักคะน้า แล้วก็ไข่หนึ่งใบนะคะ หนึ่งฟองนะคะ มากินกันได้เลยนะคะ วันนี้ เป็นบะหมี่ไข่นะคะ นี่ใส่ไข่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นี่เป็นเนื้อไข่นะ วันนี้อยากกินไม่อยากไม่กินหมูไม่อะไร อยากจะกินแบบเนื้อไข่ เนื้อไข่บำรุงนะคะ นี่นะคะ น่ากินไหมล่ะ นี่ นี่วันนี้เราก็มามากินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะไข่ จะใส่พริกมากก็ปวดท้องนะคะ ก็เลยไม่ไม่ใส่เยอะ อือหือ นุ่มเลยค่ะ นี่มากินได้เลยนะจ๊ะ อร่อยขนาดนี้จะมีที่ไหนตรงนี้แหละค่ะ เผ็ดๆเลย เราใส่แค่ไม่กี่อย่างละค่ะ สองอย่าง นะคะ กินกันให้อร่อยและได้เลยนะจ๊ะ นี่แบบ อ่า ค่ะแล้วค่ะ อืมหือ อืม อร่อยค่ะ ไม่ต้องเห็นหน้านะคะ เห็นมือกับช้อนข้าว นี่นะคะ อร่อยขนาดไหนจะบอกไว้เลย นี่แม่คนละคำคนละคำ วันนี้มีพี่น้องมา นี่ค่ะ มีดอกไม้มาเป็นเพื่อนในการกิน กินแล้วเราใส่ไข่เนื้อไข่นะมึงมันจะนุ่มๆนะคะ อร่อย แล้วก็สลับกันบ้างเนื้อใส่เนื้อไข่บ้างอะไรบ้างนะคะ เพื่อ เพราะปวดท้องก็ไม่ค่อยไม่กินพริกแล้วนะคะ สองสามวันนี้ปวดท้อง กินอาหารผิดเวลานะคะ ไม่ตรงก็จะปวดท้อง นี่อร่อยนะคะ แต่มันมันก็อดไม่ได้ ใส่อีกนิดนึงก็ยังดีนะเนี่ย ใส่อีกนิดนึงนะคะ มันอดไม่ได้อะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว อร่อยนะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ กินกันได้เลยจ้ะ นี่อร่อยมากๆ บอนสีค่ะ ต้นองุ่นจิ๋ว บ้านโฟม มามากินเป็นเพื่อน อร่อยแบบนี้แหละค่ะชอบ นี่ กินกันได้เลยนะจ๊ะบะหมี่ นี่ไข่นะคะไข่พอลงไปเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะไข่ มากันเลยจ้าคน เมนูอร่อย ของเรานี่แหละค่ะ เราก็ซื้อเอาไว้นะบะหมี่อะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราอยากกินเราก็มาทำ มันก็จะอร่อย อืม ค่ะ กินจนหมดเลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะและโชคดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ